สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปแลก ทรูพ้อยท์ นะครับแลก ทรูพ้อยท์ เป็นเงินนะครับ หลังจากที่เราแลกแล้ว เงินที่เราแลกจะวิ่งเข้ามาใน ทรูมันนี่ ของเรานะครับ โอเค วิธีก็ไม่ยากเลยนะครับ กดเข้ามาที่ ทรูมันนี่ ของเรานะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือแอปพลิเคชัน ทรูมันนี่ ของผมนะครับ ดูยอดเงินก่อนที่เราจะแลกเนี่ยนะครับ ยอดเงินของผมก็มีอยู่ 128 บาทนะครับใน ทรูมันนี่ ก่อนที่ผมจะเอา ทรูพ้อยท์ ไปแลกนะ ต่อไปวิธีการแลกนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนนะครับ เลื่อนด้านบนนะครับ เลื่อนตรงหัวข้อใหญ่ที่เขียนว่าไฮไลท์สำหรับคุณนะครับ เลื่อนปัดไปซ้ายสุดเลยนะครับ มันจะเจอคำว่า ทรูพ้อยท์ ของฉัน เป็นรูปหัวใจสีแดงๆนะครับ แล้วก็แตะไปเลยนะครับ ในหน้านี้ก็จะบอกนะครับว่าจำนวน ทรูพ้อยท์ ที่เรามีกี่ ทรูพ้อยท์ นะครับ อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ของผมมีอยู่ 1,049 ทรูพ้อยท์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ คืออัตราที่เขาได้จัดไว้ให้เรานะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นอัตราไหนมีอยู่ 3 อัตราตอนนี้ก็คือ 10 ทรูพ้อยท์ ต่อ 1 บาทนะครับ แล้วก็ 50 ทรูพ้อยท์ ต่อ 5 บาท แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น 100 ทรูพ้อยท์ ต่อ 10 บาทนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ 10 ทรูพ้อยท์ มีค่า 1 บาทนะครับ โอเค วันนี้เราจะแลกเป็น 50 ทรูพ้อยท์ เราจะเอา 5 บาทวิ่งเข้า ทรูมันนี่ ของเรานะครับ เราก็แตะไปเลยครับ จากนั้นก็กดรับสิทธิ์ครับ ได้รับเงินจาก ทรูพ้อยท์ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เราบันทึกใบเสร็จหรือว่าเราไม่บันทึกบันทึกไปหน่อยนะครับ บันทึกแล้วกดกลับไปดูเงินของเราครับทีนี้ ทรูพ้อยท์ เราก็หายไปแล้วนะครับ 50 ทรูพ้อยท์ เดี๋ยวเราไปดูเงินใน ทรูมันนี่ ทีนี้นี่นะครับ จาก 128 ก็เป็น 133 แล้วนะครับ วิ่งมา 5 บาทแล้ว โอเค นี่ก็เป็นการแลกนะครับ สำหรับใครอยากทำตามก็ทำได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กัน โอเค ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ